ก๊อปปี้กระเป๋าไงรู้จักเปล่า
พูดอะไรมึงวะกูฟังไม่รู้เรื่องวะ
มันบอกว่ามีกระเป๋าเปล่ารู้
โอ้ย
ก็อยู่ด้วยกันโง่มันเลยสะท้อน
เฮ้ยจะลงไปไหนอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวข้างล่างยิงจะไปไหนเอ้า
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยเชี่ยมัน
กลัวเหรอทำตายห่าปะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมไปติดตามเพจผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมไป search ใน Facebook ด้วยนะครับเพจชื่อว่า HoySang✓ โอเคครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับ เล่นด้วยนะครับเล่นด้วยครับ
ฮัลโหลครับเปิดไมค์ได้ไหมครับ
เลยครับ
เออเปิดแล้วครับเล่นด้วยครับ
ใครทำเสียงรถได้เหี้ย
ลงนี่ครับลงลงหอดูดาวครับเล่นลงไหม
โอเคครับเล่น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 
เออพี่วันหนึ่งไม่ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมพาลง ได้เลยพี่
ลงลงนี่เลยอะพี่ผมผมไม่เก็บแต้ม
ไอพี่บอกผมพาขึ้นได้เวียบอกพี่
อะไรนะเบอร์หนึ่งมึงบอกว่าอะไรนะไม่อะไรนะไม่อะไรนะ
ผม ผมผมไม่เก็บแต้ม
ไอ้เหี้ยไม่เก็บแต้มน่าจะเล่นแรงนะพี่เหี้ยอะไรล่ะ
เอา เอา แล้วแล้ว
แต้ม เหี้ยอะไรกันหรอ
เอาพี่เก็บแต้มเหรอพี่เสียงพี่ไม่ได้ยินเลยอะเอาใหม่พูดใหม่ไม่ได้ยินเสียงเลย
ไปหาซื้อโทรศัพท์ดีๆเด้อแบบราคาแพง
ไม่ไม่ผมว่าโทรศัพท์พี่น่าจะไม่ดีแล้วล่ะน่าจะตามตลาดนัดหรือเปล่าผมไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย
เออ
อันนี้อันนี้ อันนี้ใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะ
ผมใช้ไอ้สิบสิบเอ็ด Pro Max อะ
โนเกียเปล่า
แล้วโอ้โหพี่โนเกียเปล่าดูดิดูดูดูดิคนเข้าก่อนคนแรกก็เป็นผมอะพี่น่าใช้แบบ โนเกียตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอาพ่อแม่มึงล้างสต็อกอะไรได้หรือเปล่าแบบมึงล้างสต็อก
ไม่ผมว่าผมว่าพี่น่าใช้โนเกียตามตลาดนัดอะ
ล้างสต็อกล้าง จะเป็นตัวแม่เหรอ
เฮ้ยไม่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 ชัดเลยอะไม่ไม่ชัดเลยไม่ไม่ชัดเลย
ไม่มีมารยาทเลยดิเหี้ยคนเรามึง ก็ดังเลย
ไม่ไม่ชัดเลยเฮ้ย
เหี้ย
ก็ก็รู้ว่าไม่ชัดเลยผมก็พูดเบาๆเว้ยถ้าจะตะโกน
ครับมีมารยาทดีๆก็
โอเค
หามีมึงอ่ะ
โอ้โห พูดช้าๆดิเออไม่มันไม่ชัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกวนตีนน้อง
ให้มันกดออกเกมตายห่าตายโหงก็ไม่สนใจหรอกไอ้เหี้ย
เออไม่มันไม่ชัดแม่งก็ยังพูดอีก
มึงก็ปิดไมค์ไปซะโง่โดแล้วมึงจะเปิดไมค์ทำไม
เฮ้ยมีตัวมีตัว มีตัวพี่มีตัวมีตัว
ก็ตายแล้วของมึงของมึง
เอาจริงนะ กูนั่งเล่นกับน้องกูเป็นชั่วโมงไม่ไม่เป็นเหี้ย
ไม่ใช่
โอ้โห
เข้ามา
ไม่ใช่
ดาวหนึ่ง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 แล้วทีเอ็ม
ไป
ภาพ
ดาวหนึ่งแล้วดาวหนึ่งแล้ว เนี่ยนั่งไปชั่วโมงไม่ไม่ไม่เป็นไรผมมาไม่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 ตามตลาดนัดแน่เลย เฮ้ยอะไรหวยออกเบอร์อะไรอ่ะมีเสียงตื้อตื้ออ่ะหวยออกเบอร์อะไรอ่ะ
หวยเอาเบอร์อะไรอ่ะ
รู้ละทำไมแบบไม่มันไม่
ไม่ไม่
ไม่แบบว่ามันได้ยินดูดิมันอยู่ข้างกันก็ได้ยินไง
ก็ได้ยินไง
ไอ้มึงคุยกับใครเนี่ยฮัลโหล มึงถามดิ มึงมึงคุยคุยกับใครเนี่ยเฮ้ย นี่มึงได้คุยกับมันปะ
ก็คุยกับพี่ไงก็ดูไม่แบบไม่โทรศัพท์จะไปแล้วน่ะจะพังแล้วน่ะ
กูคุยคุยกับใคร ไม่ไม่มันมันมันสิทธิ์ของกูบ้าล่างไหมกูจะฟังหรือว่าเรื่องอะไรไอ้เหี้ยไม่ต้องกระเดกครับไม่ต้องเสือกครับไอ้เหี้ยไม่ได้พอครับพี่เห็นครับไม่ต้องเสือกครับแม่งในวงน้ำหน้ามีสองคนแบบโอทีหกสิบ
รู้อยู่ครับ โอเค เดี๋ยวผมไปช่วยผมไปช่วยอยู่ตรงไหน
เออตายหาแต่หงซะมึงอ่ะไม่ต้องมาช่วยหรอก
โอ้โห พูดอย่างนี้
เราจะไปช่วยก็
ตามเถอะตามเถอะตามเถอะเนี่ยตายไม่ชุบ
เฮ้ยดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งผมช่วยแล้วเนี่ยดาวหนึ่งแล้ว
มันเหี้ยมันอยู่บนอากาศไอ้เหี้ยบอกดาวหนึ่ง
เนี่ยก็ดาวหนึ่งแล้ว
แต่มันอยู่บนนั้นน่ะ
มึงซ้ำดิเฮียเนี่ยกูอยากรู้เหมือนกันดาวจะมีปัญญายิงด้วยเหรอ
หน้าผมหน้าผม
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันค้าง
น้ำบักก็ไม่ไม่ซ้ำศพเขาเปล่าเขายิงกันตายแล้วแบบแล้วมันไปลัด้คิวเขาเปล่า
โอ น้องซ้ำศพ ดาวหนึ่งจริง
ไหนดาวหนึ่งกูไม่เห็นเจอขึ้นชื่อขึ้นเลย
ดาวหนึ่งเหลก็ยังไม่ซ้ำไงซ้ำไม่ได้มันดีเครื่องที่
ไหน
ดาวหนึ่งเนี่ย
มันบอกดาวหนึ่งเฮียกูไม่เห็นเจอชื่อขึ้นเลย
แค่เนี่ย
ชื่อไอเคไอ
ดาวอีกหนึ่งแล้วเนี่ยดาวอีกหนึ่งแล้วดาวสองแล้ว
มันโรคสมองมันอะไรนะมันสำคัญไม่พอไม่จำหรอเฮียไร้สาระ
ดูดิกูเชี่ยนั้นไม่ไม่เคยรอแล้วเนี่ยกูไม่อยากเล่น
ดาวอีกแล้วดาวอีกแล้วดาวอีกแล้ว
เออเฮีย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนน้องตรงไหนน้อง
ชุบชุบข้างหน้าชุบข้างหน้า
เออตรงที่สามสิบวิ่งลงเขาไปแล้วเอาดิ
โอเคโอเค
มันเล่นโกงเหรอ
มันเล่นปูมันเล่นปูกูรู้กูรู้
ไม่ พอดีว่าสมัยอดีตแต่ผมเคยเป็นทหารอากาศยานไงผมก็เลยแบบรู้หน่อยว่าคนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ส ภาพมึงก็โม้ไปเรื่อยไอ้เหี้ย
อ้าว พูดเรื่องจริงผมเคยเป็นทหารอากาศยานอ่ะมันก็เลยแบบตึงหน่อย
อะไรอะไรพูดอะไรพูดอะไร
<laughs> เอาผมไม่ได้ตอเหลครับ
อะไรนะครับตอแหลครับดูจากเสียงก็รู้แล้วครับตอแหลครับ
ไม่ครับพี่เมียบอกให้ผมปะ
ไม่ต้องเสือกได้หายังไม่เป็นเราตายแล้วไม่ไม่ไม่มีปัญญาหา
เสียใจว่าจะเสียใจว่าแจ้งให้เจมแบนดีกว่าว่ะ
โอ้เป็นเด็กน้อยโอ้ จบว่ะ
<laughs> โอ้เสียใจว่าทีม
เย้ แจ้งเด็กน้อย
ทีมไม่ไม่สมามัคคีเลยทีมไม่ไม่สามัคคี
ไม่นะ ใช่กูจะไปใช่เฉพาะคนที่สำคัญครับ
โอโอเคครับ ขอหน่อยพี่พี่ผมขอหน่อยขอหน่อยได้ไหมขอยาหน่อยครับขอยาหน่อย
ไม่เอาไป
อะไรนะ
ขอยาหน่อยครับขอยาหน่อย
ยากูมีศูนย์กล้องเนี่ยหายาไม่ได้เลย
โอเคครับโอเค
ที่กูหา
เฮ้ยเฮียเสียใจว่ะเฮียทีมแม่งไม่รักเลยเฮียเอ้ย
กูตายหาตัวผมไปเลยเชียวกูเอาเกมเลย
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
น้องเลย
ไอ้ที่มันเจอคนบ่อยจังวะ
ไม่ซินเปิดไงได้พี่คนนี้มาเดี๋ยว
ดาว
ร้านข่าวยี่อ่ะ
ดาวแอมขอหน่อยละกันพอดีตึง
อะไรพูดได้ บ้านยาวบ้านยาวบ้านยาวโพไซดอนนั่นบ้านยาวโพไซดอน
ฮะพันแอร์โบซิดอนตรงไหนวะ
ข้างหน้า สองร้อยสี่สิบไอ้สองร้อยสิบสองร้อยสิบ
สามร้อยควาย
โอเคเห็นแล้ว
สองร้อยสิบมีโง่จากที่กวนโง่มันอยู่ที่เดียวกัน
สองร้อย
ไม่
สองร้อยนาฬิกาปาดขวาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้นล็อกไว้หมดแล้วเข้าได้เข้าได้
อ่าอ่าอ่า ไม่ใช่ครับน้องน้องเบอร์อะไรมึงเนี่ยเพิ่งตื่นหรือว่าไงเนี่ยได้เติมมาปะเนี่ยหรือว่าไม่ได้เติมหรือของขาด
เข้าได้เข้าได้ ไม่ดีว่าผมแบบเต็มร้อยอะไรเงี้ย
อ่ะ
ฮะ
ฮะ
เขาบอกได้เติมมาบอกเติมร้อยแม่
อะไรเต็มร้อย
งอะไอ้เหี้ยเติมร้อย
เต็มร้อยเฉย
<laughs>
โอ้ยเชี่ยเจ็บแล้วน้องมันเดทเจ็บแล้ว
สวยสวยสวยเออเดี๋ยวเอาให้เอาให้สวย เดี๋ยวเอาให้เอาให้
ทุกวันทุกวัน ล่างล่างมีตัวนึงล่างมีตัวนึงเพื่อน
จะดาวจะดาวจะดาว
กูไอ้ดาวดิโง่
ดาวดาวหนึ่งเฮ้ยมันจะดีดแท่นมันจะดีดแท่นมันจะดีดแท่นน้องมันจะดีดแท่นน้อง
พี่ผมไม่ได้ซื้อ มันก็ยิงมันดิน้องมันจะบอกน้ำเชี่ยอะไรเล่า
เฮ้ยขอยวอร์มั่งดีขอยวอร์มั่ง
อ่า มีไม่มีปัญญาหาเองเลยเฮ้ยมึงจะขออ้ย่างเดียวเลยนะชีวิตเนี้ย
โอ ขอมา เฮ้ยเรามาเป็นทีมนะเว้ยเราจะมาด่ากันทำไมอะน้อง
ครับครับครับ
เออเขาเลิกด่าแล้ว
ครับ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 
เรามาเป็นทีมนะเว้ยเราไม่ได้เล่นโซโล่เรามาเป็นทีม
โอเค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 
เออเคยเล่นเกมเปล่าทีมต้องการแท้งอะไรอย่างเงี้ยกูแท้งให้ได้นะเว้ย
อะไรปัญญาเนี่ยใช้อีกแล้วโอ้
<laughs>
หนักเลยเลยจะนอนบ้างไหมเนี่ยเราอ่ะ
ผมจะนอนมันเต็มร้อยแล้วอ่ะ
มันเต็มเลยนะ
<coughs> เลยกระปี้กระเป๋านิดนึง
ต้องตอบ ฮะอะไรนะ
ฮะ
มึงบอกบอกอะไรนะ
กระปี้กระเป๋าไงรู้จักเปล่า
พูดอะไรมึงวะกูฟังไม่รู้เรื่องวะ
มันบอกว่ามีกระเป๋าเปล่ารู้จัก
โอ้ยไอ้นี่ละไอ้นี่ไม่ใช่แล้วกูบอกว่ากระปี้กระเป๋ามีกระเป๋าเปล่านี่หลอนละไอ้นี่เริ่มหลอนละ
ไม่ไม่ไม่ตลาดนัดกูฟังไม่รู้เรื่อง
เฮียไม่รู้อยู่ไม่ไม่พี่สองสามคนน่าจะเป็นไม้ตลาดนัดซัมซุงที่ซื้อมาแล้วก็แบบมาต่อไม้เองอะไรอย่างเงี้ยรู้อยู่
อ๋อน่ะผมคิดว่าไม้พี่ตามแบบตามผมคิดว่าไง
มันบอกมึงว่าไปตามตรงมาตรง
ไม่ไม่
ไม้พี่คิดว่าตาม
ไม่ผมว่าไม้พี่อะตามตลาดนัดแน่นอนเลยอะแบบไม้แบบไม่แถมหูฟังแบบไม่แถมไม้เนี้ยก็ไปซื้อ
อ๋อ
ไม่พี่สองสามคนตลาดนัดบ้านพ่อมึงอ่ะไม่มึงอ่ะโทรศัพท์รุ่นเหี้ยอะไรไก่
มาต่อเองอ่ะ ใช่ครับ ผม <laughs> โอ้โหเฮีย
สัตว์
ว่าไม้พี่ตลาดนัดละไม่ใช่ละแม่งอยู่ด้วยกันแม่งเปิดไมค์คนเดียวที่เอาไมค์คนที่แบบเปิดตลาดนัดมาเปิดไมค์ที่ไม่เปิดไมค์
ไม่เปิดไมค์พ่อมึงอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
ไม่เปิดไมค์ครับไม่เอาไมค์คนที่
ไอสัตว์เอ้ย
ซื้อมาตลาด
กูรำคาญไอ้เหี้ย
ไม่ได้ยินเสียงเนี่ยเลยมาตั้งแต่
เหี้ยโทรโทรศัพท์มึงอ่ะรุ่นไรกูอะไอโฟนสิบเอ็ด
ไอโฟ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวสิบเอ็ดกูสิบเอ็ด Pro Max ครับไอ้เหี้ยกากเกินกูสิบเอ็ด
ทำไมอ่ะ
Pro Max
ไอควายแค่ Pro Max มึงทำเป็นแอคไอเหี้ยแม่มึงขาย
เอา เอาเอา
ให้มึงเปล่าไอสัตว์
เอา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 
อันนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยด่าแม่เขาดิแล้วแล้วนี่ทำงานกี่ตำหนักเอ้ย
ยังแม่งเล่นแรงเกินจะด่าพ่อด่าแม่เล่นแรงเกินไปเป้า
แล้วแล้ว แล้ว นี่อันนี้นี่ใช้โทรศัพท์รุ่นเลยนะ
สิบเอ็ด Pro Max ครับน้องอ่ะสิบเอ็ด Pro สิบเอ็ดธรรมดาอย่ามาพูดเยอะครับผมสิบเอ็ด Pro Max ครับ
อ๋อ อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้โอ้ยอ๋อเฮ้ยอันนี้ทำงานแบกหินแบกปูนกี่ปีถึงจะได้อ่ะ
โอ้โหผมไม่ได้แบบผมผมแบบทำงานแบบวันเดียวผมก็ได้เลยแล้วครับพี่น่าจะแบบ
อ๋ออ๋อขายยากูรู้เลยใช่ไหมขายยา
ทำสองสามวันก็น่าจะได้อ่ะโอ้ โห ไอ้เหี้ยขายยา
จริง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 เฮียจริง
โอ้ พี่กระเป๋าขายยาสามคนอ่ะ
สภาพ สภาพนี้ทำงานแบบพอแบบพนักงานพนักงานบริษัท
แบบผมทำงานแบบว่าแบบวันหนึ่งก็ได้แล้วอ่ะ
กูบอกเลยทรงแบบมึงอ่ะได้ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เคยโดน iPhone สิบเอ็ด แบบธรรมดายิงหัวปะล่ะ
ไม่เคยครับผมแบบยิงปกติผมก็ยิงสิบเอ็ดธรรมดาผมก็ยิงหมดนะครับ
ดี
เหี้ยยิงพวกบอท
โอ้โหยิงพวกบอทนี้ผมเล่นอยู่ผมก็เล่นกับบอทอะดิใช่ปะนี่ไงก็บอทเดินอยู่เนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่นะ
อ่ะ
มันบอก หลักกู
<laughs>
กูหอดเหี้ย
ใช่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 
ว่าใช่ว่าใช่อย่างเดียวเลยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันปล่อยโดนมาปล่อยโดนมาว่ะน้องอะน่า เดี๋ยวกูซ้อนให้กูซ้อนให้เอาดิ
สอนเหี้ยอะไรครับคุณไม่เจอเหี้ยอะไรแล้วครับมาบอกสอน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
เอาหนึ่งควยเลยมึงควยเมียอย่างเดียวมึงนักคนเลย
เสาไฟฟ้าดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่งแม่ง
เรียมอยู่ข้างล่างอยู่โรงเรียนนะน้องเห็นบ้างอยู่โรงเรียน
ไหนบอกเสาไฟฟ้าดาวหนึ่งนะครับ
สายฟ้าตุ้งไกลๆแล้วไม่เห็นเหรอตาบอดเปล่า
ไกลเหี้ยแล้วห่างเป็นร้อยเมตรอีสัตว์
เอ้าก็ปาระเบิดดาวก็ตั้งตายดิเฮ้ย
ระยะมึงไกลมากมึงมึงอะไรอะปืนมึงระยะบวกสิบปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เอ้ยเนี่ยเห็นไหมกูบอกแล้วว่ามันอยู่เสาไฟฟ้ากูก็บอกแล้วไม่ฟังทีมกู
ห่างเป็นร้อยเมตรเลย
เออ
ฝากเล่นเกมมาสิบปีไอ้เหี้ย
เชื่อกูว่ามันไม่ดีนะเว้ยสายตาแม่งดีนะ
เจาะคุณโอให้อยู่สวย
ได้ได้ได้
บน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 จะดาวแล้วจะดาวแล้วจะดาวแล้วสิบเจ็ดสิบห้าสิบเจ็ดสิบห้าน้องจะดาวแล้ว
แล้วเมื่อยิงให้ตายแล้วมึงจะบอกถึงเหี้ยอะไรแล้ว
เอา ก็ให้ไก่ช่วยยิงอ่ะจะได้ตายเร็วๆหน่อย
ไม่บอกไม่มีปัญญายิงตายได้ยังไงอ่ะมึงต้องบอกคนอื่นอย่างนี้
เอาตายซะโง่ล้มซะตายซ้ำเออ
เอาแล้วก็ เออเออ
ตายวะ
มันพี่ซีนแตก
<laughs> โง่ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งอย่างโง่เลย
โอ้ยเหี้ยแล้ว
มึงเก่งมากมันเออ
โอ้
เออเพื่อนเอ้
เออดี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 ล้มล้มอ่ะดีแล้วจะได้ไม่เป็นภาระลูกหลาน
ย โอ้โห เหี้ยช่วยกันหน่อยดีสั่งจะตายหา
<laughs> เฮ้ยตายไปเลยดีแล้ว
มึงเป็นเหี้ยอะไรฮะ
กูเชี่ยแม่งฆ่าหกเลยมึงทำเชี่ยอยู่
เอาดิ
เชี่ยมันฆ่า มันฆ่าหกเลยนะเว้ย
มันยิงบอดอีเหี้ย
เอาดิเอาดิตายเลยตายเลยกูช่วยอยู่เอาดิ
ช่วยกูตั้งมันไม่ติดอีเหี้ย
ล็อกตัวบนให้ ล็อกตัวบนให้ถอยมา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 ดิกูถอยให้เอาตายบอถอยมา
มึงช่วยกูยิงใส่ โอเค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 มึงช่วยกูยิงหนิงโง่ถ่ายพ่อถ่ายแม่มึงไงอีตัด
ถอยมา มันจะตายแล้วก็มึงจะตายแล้วมึงก็ต้องถอยดิเฮ้ยถอยมาตามกูมาตามมาตามมา
ถ่ายอะไรครับ
ตามมาตามมา
สายเหี้ยแหละครับเรื่องสองร้อยไม่แหกตาดูเลยไม่ทำรู้ไม่ตา
ตามมาตามมา ตามกูมาครับเดี๋ยวกูพาไปยิงคนแบบยิงไก่ต๊อกเข้าวงอ่ะ
โอเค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 
มึงฟังมันมึงฟังมัน
ตามกูมา
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวแรงขึ้นอ่ะต้องฟังอาจารย์โอเค
นี่ขนาดไม่เก็บแต้มไปหกคิวแล้วนะเนี่ย
ตอแหละไอ้เหี้ยไม่เก็บแต้มจะเข้าไอ้เหี้ยอะไรหรอก
เอ้าก็เห็นไก่ต๊อกจะตายแล้วนะดูดิจะไม่มีฝีมือแล้วพาเข้าวงหน่อยไง
ไม่นะครับตายเลือดสองร้อยกูงงจะตายอะไรพูดอะไรเอ้าไอ้เหี้ยถ้าเลือดสิบน่าตายแล้วมั้งไอ้เหี้ย
อ้าวหลอนหลอนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งอย่ารีบพูดจะไม่มีใครแย่งพูดหรอกใจเย็น
อะไรอะไรพูดอะไรเนี่ยพูดอะไรลุงลุงพูดอะไรเลยลุง
<laughs> เบ้มีมี
ลุงพูดพูดพูดอะไรฟังไม่รู้
มียาป่ะมีเอวอป่ะ
เรื่องของกูครับไม่ต้องเสือก
ไม่ถ้าไม่มีจะให้ไง
มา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 
ไม่ต้องเอาละไม่ไม่ต้องละเสลอเฮียไม่ต้องเอาละ ไม่ให้ละ
เอามาเอามาทิ้งครับทิ้งครับทิ้งครับ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ให้ละไม่ไม่กูถามไม่ดีไม่ให้
ขอโทษครับขอโทษขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่ไม่ไม่กูไม่ให้
โอ้ยเฮียนี่แม่ง นี่ทำงานไปดีไปดี
มาถามไม่ดีครับ เฮ้ยเชี่ยบนเขากูมา
ก็ก็ไม่ก็คือ
อ้าวมึงทำจ้างคอนนี่มึงไม่ทำจ้างนน
กับดาวน่ะ
ไอ้เชี่ยนี่
สาถามดีๆครับแม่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 งตอบกวนตีนไม่ให้เลยครับเอาดิ
ตรงต้นไม้มีตัวหนึ่ง โอ้ยกูตั้งมาไม่ติดไอ้เหี้ย กูกูตั้งสอง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดูผมดูซ้ายให้
ลูกเลย
มึงเป็น
จะไม่ดาว
จะตายน้องกูจะตายน้องไอ้เหี้ย
อยู่บนไปได้มันไม่ <coughs> ตายเดี๋ยวชุบให้
โอเคน้องโอเคน้อง
โอ้โหปิดไมค์ดิปิดไมค์ดิเฮียว่าละแม่งไม่ได้ยินเสียงอยู่ด้วยกัน
ลงมาลงก็ตาย เอาก็อยู่ด้วยกันโง่มาเลยสะท้อน
เฮ้ยจะลงไปไหนอยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวข้างล่างยิงจะไปไหนเอ้า
อ๋อโทษครับโทษครับโอ้ยเชี่ยมัน
กลัวเหรอนั่นตายห่าซะ ว่าตายห่าตายโหงซะเอ้านั่นไง
ชุบชุบหน่อยชุบหน่อยน้องน้องน้องในวอลมึงมีมึงก็ชุบดิโง่
ว่าละ กูว่าละไอ้เหี้ย เฮ้ยวิ่งอย่างโง่เลยมันลงมาแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ
มึงไม่ยิงหน่อยมึงจะบอกกูเป็นเหี้ยเรากูมีตาครับไม่ต้องเสือกไม่ต้องเสือกพูดครับมีตาครับ
มันลงมาซ้ำแล้วน่ะ
สองตัวด้วย
ยิงมันเด้รอยเหี้ยอะไรเรา
นั่นไงกูตายเลยกูบอกแล้วไอ้เหี้ยนี่แม่งโคตรโง่เลย แม่งอย่างโง่
มันพ่อมึงเหรอครับ
ไอ้เหี้ยอยู่บ้าน แอล ดี ดี แม่งเสือกวิ่งไปให้เขายิงไอ้เหี้ยเอ้ยอย่างโง่เลย
ก็ก็ก็อยากดูไก่เล่นไงว่าไก่จะมีปัญญาเล่นได้ขนาดไหนอะไรเงี้ยอยากเป็นคนดู
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย เล่นด้วยได้ไหมกูเล่นด้วยได้ไหมเดี๋ยวกูแบก
ฮะ เออมาดิตัดถ้าเล่นโง่กูจะด่าให้เหี้ย
โอ้โห
ขึ้นไลฟ์สัตว์
ไอ้เหี้ย ตลกตลกนะคนดูไม่เอาไปดราม่านะแม่งอยู่บนบ้าน แอล ดี ดี อ่ะไปให้เขายิงเอาเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
แบกกลับแล้ว
ดีแล้วแหละเฮียเอาตัวไก่ออกไปเอาตัวเก่งเข้ามา
ไก่อะเพื่อน
<laughs>
ใจเย็นใจเย็นน้องนี่
ดีแล้วดีแล้วเราอะเล่นดีนะแต่เพื่อนเราสองคนจะเล่นโง่ไปหน่อย ดีแล้วดีแล้ว
โอ้โห อะไรครับแล้วทำไมต้องด่าด้วยครับพูดดี
ไม่ก็ไม่ได้ด่าก็รู้ความจริงไง
โอ้ แลบแบกหน่อยได้ไหมครับเล่นสองคนอะไรเงี้ยแล้วแบบแบกหน่อยได้ไหมเดี๋ยวตายให้
เอาไม่มีเพื่อนเหรอเพื่อนไปไหนอะ
มันไปไหนไม่รู้อีกคนนึงอะตอนแรกไอ้คนที่ชื่อ บี ดี บี ซี มันไปไหนไม่รู้เนี่ยตอนแรกเล่นกันสองคนก่อน
โอ้ไม่กับไก่ปะเนี่ย
อะไรครับโอ้ดูดูนี่บูลลี่ครับอันนี้อันนี้บูลลี่รู้รู้รู้บูลลี่เหรอครับรู้ว่า
โอ้ไม่ได้บูลลี่ก็พูดเรื่องจริงอ่ะ